เทคนิคสุดปังในการทำข้อสอบกพภาษาอังกฤษ สวัสดีค่ะ ติวเตอร์หญิง ดรหญิง ธิติญา จิตมั่นค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาบอกเทคนิคปังๆนะคะทำยังไงให้สอบผ่านกพภาคกภาษาอังกฤษได้ในครั้งเดียวค่ะ ก็สืบเนื่องจากผลการสอบกพภาคกรอบ e-exam นะคะ ได้ประกาศผลสอบไปเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะคะ แล้วก็หลายคนนะคะก็ได้บ่นกันใหญ่เลยค่ะว่าสอบไม่ผ่านส่วนใหญ่จะเป็นวิชาภาษาอังกฤษนะคะทำยังไงนะคะ บางคนก็ไม่รู้ตั้งแต่พื้นฐานเลยนะคะทำยังไงถึงจะทำข้อสอบภาษาอังกฤษให้ผ่านได้นะคะ ติวเตอร์หญิงก็เลยได้รวบรวมนะคะ กลเม็ดเคล็ดลับเทคนิคเด็ดๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากกูรูต่างๆนะคะ ติวเตอร์นะคะ แล้วก็เป็นเทคนิคส่วนตัวของติวเตอร์หญิงเองนะคะ เอาละค่ะ พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูเทคนิคแรกกันเลยค่ะ สำหรับเทคนิคแรกนะคะ เทคนิคที่หนึ่งที่สำคัญอันดับหนึ่งเลยก็คือคำศัพท์สำคัญที่สุดค่ะ คำศัพท์ในภาษาอังกฤษเขาว่ายังไงคะ รู้ไหม ก็คือ vocabulary นะคะ ติวเตอร์หญิงคิดว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ ทำไมถึงสำคัญล่ะ ก็เพราะว่าถ้าเรารู้คำศัพท์นะ เราสามารถที่จะทำ part อะไรได้บ้างนะคะ หนึ่งก็คือ part vocabulary หรือ part คำศัพท์ออก ห้า ข้อใช่ไหมคะ แล้วก็ สอง part conversation นะคะ ก็คือบทสนทนานะคะ อันนี้ก็ออก ห้า ข้อนะคะ แล้วก็สามารถทำ part reading ได้ก็คือ part การอ่าน อันนี้ออกเยอะเลยออก สิบ ข้อนะคะ ซึ่งถ้าเราทราบถ้าเรารู้คำศัพท์นะคะทำให้เราทำข้อสอบได้กี่ข้อคะ ยี่สิบ ข้อนะคะ จากทั้งหมด ยี่สิบห้า ข้อนะคะ ซึ่งอีก ห้า ข้อก็คือ part grammar หรือไวยากรณ์นะคะ เห็นหรือยังคะว่าคำศัพท์สำคัญขนาดไหนนะคะ ซึ่งหลายคนก็ทราบอยู่แล้วนะคะว่าคำศัพท์สำคัญที่สุด แต่ติดปัญหาก็คืออะไรรู้ไหมคะ ก็คือจำไม่ได้นะคะ เราจำคำศัพท์ไม่ได้นะคะ วันนี้ติวเตอร์หญิงก็เลยมีเทคนิคในการจำคำศัพท์มาให้นะคะ การที่เราจำคำศัพท์เป็นตัวๆนะคะ อย่างเช่น นั่งท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองนะคะ อย่างเช่น ปากกา pen นก bird พัดลมแฟน อย่างนี้นะคะ ก็คือมันเป็นการจำ มันเป็นลักษณะการจำนะคะ ก็คือถ้าเราไม่จำนะคะ ถ้าถ้าผ่านเวลานานผ่านไปก็ทำให้เราลืมค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ อะไรก็ตามที่เราได้ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ทุกๆวันนะคะ เป็นประจำสม่ำเสมอจะทำให้เราจำได้ เพราะฉะนั้นเทคนิคการที่จะจำคำศัพท์ได้ก็คือพยายามนำคำศัพท์เข้ามาใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างเช่นอะไรคะ อย่างเช่น สมมุติว่าเราเข้าไปในห้องครัวใช่ไหมคะในห้องครัวเราเจอตู้เย็น เราก็คิดภาพเลยค่ะว่าตู้เย็นภาษาอังกฤษว่ายังไงนะนะคะ ถ้าเราไม่ทราบนะคะ เดี๋ยวนี้ง่ายง่ายมากนะคะ สามารถที่จะ search นะคะใน Google นะคะ เขียนว่าพัดลมนะคะ ก็จะออกมาเลยเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เขียนว่าพัดลมภาษาอังกฤษนะคะ หรือเราในแอปพลิเคชันค่ะ เราก็ดาวน์โหลดได้นะคะ เป็น Dictionary ไทยอังกฤษนะคะ อันนี้ก็มีเยอะมากนะคะ แอปต่างๆนะคะ เรา ดาวน์โหลดมาได้นะคะ ก็คือการพยายามที่จะนำคำศัพท์เข้ามาใช้ในชีวิตประจำวัน เรากลับเข้าไปที่คำว่าตู้เย็นใช่ไหมคะ ถ้าเราเข้าไปในห้องครัวใช่ไหมคะ เราเจอตู้เย็น รู้ไหมตู้เย็นภาษาอังกฤษว่ายังไง ซึ่งคำว่าตู้เย็นก็คือ refrigerator นะคะ refrigerator ก็คือตู้เย็นนะคะ อันนี้คือตู้เย็น แล้วก็มีอีกคำศัพท์หนึ่งที่ตู้เย็นเหมือนกันก็คือ fridge นะคะอ่าเห็นไหมคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจำคำศัพท์โดยมีที่มาที่ไป จะทำให้เราจำได้นะคะ ก็คือเหมือนการใช้ความเข้าใจค่ะ อะไรก็ตามที่เราใช้ความเข้าใจนะคะ ไม่ใช่แค่หลักการจำอะจำไม่ได้แน่ๆนะคะ ถ้าเราระยะเวลานานไปเราลืม เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีที่มาของคำศัพท์ต่างๆนะคะอ่ะทีนี้ถ้าเราไปเจอมีดล่ะคะ มีด ไปในห้องครัวเจอมีดนะคะ มีดก็คือ knife นะคะ พยายามที่จะเห็นอะไรนะคะคำศัพท์ก็ให้นึกเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ในชีวิตประจำวันเรา อย่างเช่นเราไปบนท้องถนนนะคะ ท้องถนน ถนนว่ายังไงคะ ถนนก็คือ road ใช่ไหมคะ R O A D ใช่ไหมคะ อันนี้ถนน ถนนนะคะ แล้วก็อะไรอีกอะถ้าเจอรถ รถก็คือ car ใช่ไหมคะ อันนี้คือรถยนต์นะคะแล้วทีนี้ถ้าเราทำงาน สมมุติเราทำงานเราไปนั่งที่โต๊ะนะคะ โต๊ะภาษาอังกฤษว่ายังไง table นะคะใช่ไหมคะ table T A B L E อันนี้ก็คือโต๊ะนะคะ เก้าอี้ อะไรคะ เก้าอี้ chair C H A I R นะคะ chair แปลว่าเก้าอี้นะคะ แล้วถ้าเราไปห้องทำงานล่ะ เราเจอเครื่องคิดเลข เครื่องคิดเลขว่ายังไงคะ ภาษาอังกฤษรู้ไหม เครื่องคิดเลขก็คือ calculator นะคะ อันนี้คือเครื่องคิดเลขนะคะเราพยายามที่จะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ให้มีเขาเรียกว่าอะไรอะตอนนี้เขาเรียกว่า story นะคะ ที่มาของคำจะทำให้เราจำได้นะคะสมมติว่าเราเดินเข้าไปนะคะ เดินเดินไปในต้นไม้เยอะ เราเจอผึ้ง ผึ้งภาษาอังกฤษว่าไงรู้ไหมคะ ผึ้ง ภาษาอังกฤษของผึ้งก็คือ bee นะคะ bee แปลว่าผึ้งนะคะอ่าอันนี้ติวเตอร์หญิงยกตัวอย่างคำศัพท์ง่ายๆนะคะ ที่เราเคยเรียนมาแล้วระดับชั้นประถมมัธยมนะคะ ซึ่งคำศัพท์ระดับคำศัพท์ของกพนะคะ ก็เป็นคำศัพท์แค่พื้นฐานนะคะ เป็นระดับเบื้องต้นนะคะ ก็คือเอ่อไม่ไม่ยากมากนะคะ ก็คือระดับคำศัพท์ของกพก็คือจะระดับเบื้องต้นถึงถึงระดับกลางนะคะ เป็นภาษาอังกฤษระดับที่ไม่ยากค่ะ ก็เป็นไงคะสำหรับเทคนิคการจำคำศัพท์เทคนิคแรกนะคะ ถ้าเราได้คำศัพท์นะติวเตอร์หญิงบอกเลย เปอร์เซ็นต์ผ่านสูงมากนะคะ แต่เทคนิคที่สองอันนี้ก็ละเลยไม่ได้นะคะ คืออะไรคะ พื้นฐาน grammar ก็ต้องมีนะคะ เพื่อที่อะไรเพื่อที่จะถ้าเราทราบโครงสร้างนะคะของประโยคนะคะ grammar หรือ structure ของประโยคนะคะจะทำให้เราทำข้อสอบได้ดีขึ้นนะคะ ซึ่ง part grammar ข้อสอบกพจะมีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ห้า ข้อก็จริงแต่ว่าพื้นฐาน grammar อาจจะไปช่วยในข้อสอบ conversation หรือบทสนทนาได้นะคะ เพราะว่าบทสนทนาบางบางคำถามนะคะ เขาก็จะให้เราเติมคำตอบที่ถ้าเราทราบ grammar นะคะ ก็คือจะทำให้เราเดาคำตอบได้แม้เราไม่ทราบคำศัพท์นั้นนะคะ หรือว่า grammar อาจจะไปช่วยใน part reading ได้บางส่วนนะคะ อันนี้ก็ละเลยไม่ได้นะคะ ในส่วนของ grammar นะคะ ทีนี้ก็มีหลายคนถามนะคะว่า grammar ต้องอ่านอะไรบ้างล่ะ ทราบแต่ว่า grammar นะคะ โอเคติวเตอร์หญิงจะมาบอกเรื่องหลักๆนะคะ ในส่วนของหัวข้อ grammar นะคะ ที่กพเขาเอามาออกบ่อยนะคะ ให้เราไปเจาะที่เรื่องนี้เลยนะคะ โดยเรื่องแรกค่ะ ของเรื่อง grammar ก็คือ parts of speech นะคะ parts of speech ก็คือชนิดของคำนะคะ ชนิดของคำมีทั้งหมด แปด ชนิดนะคะ ก็คือ หนึ่ง noun นะคะ noun คือคำนามนะคะคำนามก็อย่างเช่นอะไรที่เป็นคำนามอย่างเช่น car รถนะคะ chair เก้าอี้นะคะ television โทรทัศน์นะคะ อันนี้เป็นคำนามนะคะ สอง pronoun คำสรรพนามนะคะ ก็อย่างเช่น I you we they he she it นะคะ สาม verb นะคะ คือคำกริยานะคะ ในส่วนของคำกริยานะคะ ก็จะมี finite verb นะคะ ก็คือกริยาแท้นะคะ non finite verb ก็คือกริยาไม่แท้ แล้วก็ helping verb ก็คือกริยาช่วยนะคะ อันนี้ก็เรื่องใหญ่พอสมควรเรื่อง verb แล้วก็ออกข้อสอบกพบ่อยด้วยนะคะ ต่อไปค่ะเรื่องที่ สี่ adjective นะคะ ก็คือคำคุณศัพท์นะคะ adjective เราจะต้องรู้นะคะตำแหน่งนะคะว่าวางไว้ตรงไหนนะคะ ก็คือวางไว้หน้าคำนามใช่ไหมคะ adjective กับวางไว้หลัง verb to be หรือ linking verb นะคะ อันนี้เราก็ไปอ่านดูรายละเอียดอีกทีนึงนะคะ ต่อไปคำที่ ห้า นะคะก็คือ adverb นะคะคำกริยาวิเศษนะคะ ก็คือคำที่ลงท้ายด้วย ly ทั้งหลายนะคะ แล้วเราก็ไปศึกษาดูว่าจะวางไว้ตรงไหนได้บ้างนะคะ แล้วก็ หก preposition นะคะ ก็คือคำบุพบทนะคะ อย่างเช่น in on at นะคะ อันนี้คือคำบุพบทนะคะ ตัวอย่างนะ แล้วก็ต่อไป conjunction นะคะ ก็คือคำสันธานคำเชื่อมนะคะ แล้วก็สุดท้าย interjection นะคะ ก็คือคำอุทานนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือ parts of speech นะคะ ที่กพได้เอามาออกข้อสอบนะคะ ในเรื่องของ grammar ต่อไป grammar เรื่องที่ สอง ก็คือ determiner นะคะ ก็คือคำบ่งชี้มีอะไรบ้าง article นะคะ ก็คือ a an the นะคะ อันนี้ออกบ่อยนะ แล้วก็คำแสดงความเป็นเจ้าของก็คะก็คือจะมี apostrophe s นะคะ หรือคำว่า of นะคะอ่าแล้วก็ตามด้วยคำข้างหลังนะคะ แล้วก็คำชี้เฉพาะนะคะ ก็อย่างเช่น this that these those ใช้กับคำแบบไหนนะคะ แล้วก็คำบอกจำนวนค่ะ ก็อย่างเช่น much นะคะ อันนี้ออกบ่อยนะ many นะ few A few นะคะ อันนี้คือตัวอย่างของคำบอกจำนวนนะคะ ก็ให้ไปศึกษามานะ เรื่อง grammar เรื่องที่ สาม ที่กพเอามาออกข้อสอบก็คือ tense ค่ะ tense มีอะไรบ้างนะคะ present tense ปัจจุบันนะคะ past tense นะคะ แล้วอดีตนะคะ แล้วก็ future tense ก็คืออนาคตนะคะ ในแต่ละ tense นะคะ ก็จะแยกออกเป็น สี่ ส่วนนะคะอ่าสี่ส่วนก็คืออะไรบ้างก็คือ simple นะคะ present ถ้าเป็น present ก็ present simple tense นะคะ ถ้าเป็น past ก็ past simple tense นะคะ future ก็ future simple tense นะคะ อันที่สองก็คือ continuous ค่ะ ก็ present continuous tense past continuous tense นะคะ แล้วก็ future continuous tense นะคะ ต่อไปก็คือ perfect ค่ะ ก็ present perfect tense นะคะ past perfect tense นะคะ แล้วก็ future perfect tense นะคะ แล้วก็ tense สุดท้ายนะคะก็คือ perfect continuous ค่ะ ก็เช่นเดียวกันนะคะ present perfect continuous นะคะ past perfect continuous แล้วก็ future perfect continuous นะคะ อันนี้แต่ละ tense นะคะก็จะมีลักษณะการใช้แตกต่างกันไปนะคะ เรื่อง tense กพก็ออกข้อสอบบ่อยนะคะ ไปดูมาให้ดีค่ะ เรื่องที่สี่นะคะก็คือเรื่อง voice นะคะ ก็จะมี สอง voice ก็คือ active voice นะคะกับ passive voice active voice ก็คือประธานเป็นผู้กระทำนะคะ subject นะ กระทำส่วน passive voice นะคะก็คือประธานนะคะถูกกระทำนะคะ แล้วก็จะมีโครงสร้างนะคะต่างกันนะคะ อันนี้ก็ไปดูมาให้ดีๆค่ะ เรื่อง grammar ต่อไปเรื่องที่ ห้า ก็คือ subject and verb agreement นะคะ ก็คือการใช้กริยานะคะให้สัมพันธ์กับประธานนะคะ อย่างเช่นถ้าประธานเอกพจน์นะคะ สมมุตินะ กริยาเติม s หรือไม่เติม s คะ กริยาเติม s นะ ถ้าประธานพหูล่ะคะพหูพจน์ กริยาเติม s ไหมกริยาไม่เติม s นะคะ อันนี้อย่าลืมนะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะของ subject and verb agreement นะคะ ต่อไปเรื่อง grammar เรื่องที่ หก ก็คือเรื่อง comparison นะคะ ก็คือการเปรียบเทียบนะคะ การเปรียบเทียบก็จะมี สาม ระดับก็คือความเท่ากันกับไม่เท่ากันนะคะ equality and inequality นะคะ แล้วก็ขั้นที่ สอง comparative นะก็คือขั้นกว่านะคะ อันนี้จะใช้อะไรคะ ใช้ than นะ อันนี้ superlative นะคะ ก็คือขั้นสุดนะคะ ก็จะใช้อะไรคะ the most นะคะ อันนี้ก็มีออกข้อสอบนะคะ ต่อไปเรื่องที่ออกสอบเรื่องที่ เจ็ด ก็คือ relative pronoun นะคะ ก็จะเป็นลักษณะการใช้ ดับเบิลยู เอช question นะคะ แต่ไม่ได้อยู่ข้างหน้าประโยค พวกนี้นะคะ who whom whose which that where when why พวกนี้จะอยู่ตรงกลางประโยคนะคะ อยู่ตรงกลาง sentence นะ sentence แปลว่าประโยค อันนี้ก็จะเป็นคำที่ขยายคำนามที่อยู่ข้างหน้านะคะ ในส่วนของ relative pronoun ติวเตอร์หญิงได้สอนไปบ้างแล้วนะคะ ในคลิปก่อนๆของติวเตอร์หญิงนะคะ ก็สามารถที่จะไปย้อนดูได้นะคะ เรื่อง relative pronoun นะคะ ก็ได้อธิบายอย่างละเอียดเลยค่ะ ต่อไปเรื่อง grammar เรื่องสุดท้ายนะคะ ก็คือ if clause นะคะ if clause นะคะติวเตอร์หญิงเห็นมีบางปีที่กพเอามาออกข้อสอบนะคะ if clause นะคะ อย่างเช่น if ใช่ไหมคะ if จุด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  something นะคะจะเป็น tense ไหนนะคะ ก็จะเป็น present tense หรือ future simple tense อันนี้นะคะก็จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ if clause เขาเลยนะคะ อันนี้ก็ไปศึกษามาก็มีออกข้อสอบนะคะ ก็จบค่ะในส่วนของพื้นฐาน grammar ก็ต้องมีนะคะ อย่าลืมมี สอง เทคนิคนี้นะคะ รับรองคุณผ่านกพชัวร์นะคะ เทคนิคแรกก็คือคำศัพท์สำคัญที่สุดนะอย่าลืมนะ เทคนิคที่ สอง ก็คือพื้นฐาน grammar ก็ต้องมีค่ะ แค่รู้เทคนิคนี้คุณสอบผ่านภาษาอังกฤษกพชัวร์ติวเตอร์หญิง confirm ค่ะ เอาละค่ะ ก็จบนะคะในส่วนของเทคนิคดีๆนะคะ ที่ติวเตอร์หญิงได้นำมาฝากในวันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะอยากจะทำตามเทคนิคนี้นะคะหนึ่งแหละ grammar นะสอง vocabulary นะคะติวเตอร์หญิงมีคู่มือนะคะ ภาษาอังกฤษนะเล่มสีน้ำเงิน ซึ่งในภาษาอังกฤษเล่มนี้นะคะติวเตอร์หญิงได้ปูพื้นฐาน grammar ในทุกเรื่องเลยค่ะที่กพออกสอบนะคะ ปูพื้นฐานให้หมดนะคะ แล้วก็จะมีทั้ง สี่ part เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น part grammar หรือ structure นะคะ part conversation นะคะ แล้วก็ part reading แล้วก็สุดท้ายคือ part vocabulary นะคะ ทั้ง สี่ part ในนี้ก็จะปูพื้นฐานให้หมดนะคะสำหรับคนที่ลืมพื้นฐานไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมีแนวข้อสอบพร้อมเฉลยแบบละเอียดให้ฝึกทำค่ะ ถ้าสนใจนะคะก็ inbox เข้ามาได้ค่ะ ในเพจติวกพออนไลน์ by ติวเตอร์หญิงนะคะ หรือว่าใน ไลน์ก็ได้นะคะ ใครสะดวก ไลน์ค่ะ ก็ add ไว้เลยค่ะ แอดติวเตอร์หญิงนะคะ T U T O R Y I N G นะคะ มี at ด้วยนะคะ แล้วก็ขอฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ ติวกพออนไลน์ by ติวเตอร์หญิงค่ะ ชื่อเดียวกันกับเพจเลยนะคะ ช่อง YouTube นะคะ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ติวเตอร์หญิงด้วยนะคะ ถือว่าทำบุญนะคะ ให้กับคนที่เขาต้องการอยากสอบผ่านนะ ถือว่าเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ พี่ๆน้องๆของเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ติวเตอร์หญิงก็จะหาสาระเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้มาแบ่งปันให้ทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ